Lock Lin สตูดิโอ พบกับ นายอินดี้หนีเที่ยว วันนี้เราพาทุกคนมานี่เลยนะครับ ห้าน Phatthalung Get-Up ปลุกพัทลุงนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม นี่เรามาถึงงานกันแล้วนะครับผม ห้านนี้จัดบริเวณลานกิจกรรมร้านริบบิดเฮานะครับ ห้านนี้มีช่องวันนะครับ สิบเจ็ด กับ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับผม ร้านนี้บอกเลย รวมร้านดังในจังหวัดพัทลุงนะครับ และจังหวัดใกล้เคียง สงขลาตรัง สตูล ยะลา ปัตตานี มารวมกันที่นี้ครับ และจุดเด่นที่สุดก็คือกางเกงลายมาโนรานะครับ นี่คืองานศิลปะที่เอามาโชว์ภายในห้านนะครับผม สำหรับวันนี้คนเยอะครับ คนแน่นเปรียๆ ชาวพัทลุงกว่าห้าหมื่นคนมารวมกันที่นี้นะครับ ที่ลานกิจกรรมเรบบีทเฮาส์ สำหรับใครที่พลาดบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืมติดตามกิจกรรมต่อไปนะครับผม น่าจะมีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณร้านริบบิทเฮาส์นะครับ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่จัดกิจกรรมดีๆให้ชาวจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงกับผม สำหรับคืนนี้มีคอนเสิร์ตพี่เบญจลาทิศนะครับ วันนี้นายอินดี้และก็ภรรยาไม่ได้เข้า เพราะว่าภรรยาเต้นไม่รอดนะครับผม กำลังจะใกล้คลอดแล้ว เลยเก็บบรรยากาศรอบนอกมาให้ดูนะครับผม บรรยากาศดีครับ อาหารก็เยอะ สินค้าของกินของใช้ก็เยอะนะครับ คนก็เยอะบอกเลยอันนี้ ควักเข้าไปกดติดตาม กด subscribe ช่อง Lock Lin สตูดิโอ แล้วก็ นายอินดี้ด้วยนะครับผม